สวัสดีค่ะทุกๆคนทำอะไรกันอยู่คะ แม่บ้านก็ทำงานทั้งวันค่ะ แต่วันนี้จะพามาดูอาการดีใจ และความแสบซนน่ารัก ของน้องหมาเมื่อเจ้านายกลับจากที่ทำงานค่ะ ตอนนี้เจ้านายก็กลับบ้านแล้วนะคะมอคค่าลาเต้คุโรมิก็รออยู่หน้าประตูบ้านค่ะ ส่วนโรบินจินนี่แตงไทยก็รออยู่หน้าประตูกระจกค่ะ และเจ้านายก็ ไปเปิดประตูที่บ้านตรงข้ามนะคะ เพื่อที่จะเอารถเข้าไปจอดที่โน่นค่ะ มอคค่าลาเต้กระวนกระวายอยากให้เจ้านายเข้าบ้านเร็วๆ โรบินจินนี่นั่งรอแบบใจเย็นๆเลย ตอนนี้ก็รอไม่ไหวแล้วนะคะ คุโรมิก็จะชวนเพื่อนเล่น คุโรมิเด็กดำก็จะชอบเล่นมากเลยค่ะ โรบินก็เข้าไปเล่นด้วย วิ่งกันไปวิ่งกันมา ลาเต้ก็เข้ามาเล่นด้วยกันค่ะ แล้วเจ้านายก็ ขับรถเข้าไปจอดในบ้านตรงข้ามกันค่ะ โรบินจินนี่เล่นเหนื่อยแล้วนะคะ ก็มานั่งรอหน้าประตูกระจก คุโรมิมอคค่าลาเต้ก็ไปวิ่งเล่น ด้านซ้ายมือค่ะ มอคค่าลาเต้คุโรมิอาการกระวนกระวายก็กลับมาอีกนะคะ อยากให้เจ้านายเข้าบ้านเร็วๆ โรบินจินนี่ก็นั่งรอแบบใจเย็นๆเหมือนเดิมนะคะ เจ้านายไม่เข้าบ้านสักทีมอคค่าลาเต้คุโรมิก็เดินดมนั่นดมนี่รอไปค่ะ โรบินจินนี่ก็นั่งรอแบบใจเย็นๆเหมือนเดิม น้องหมาทุกตัวรักเจ้านายมากเลยนะคะ ลาเต้ก็เริ่มวุ่นวายอีกแล้ว ส่วนคุโรมิก็นั่งเสนอหน้าอยู่ข้างหน้า โรบินจินนี่ก็นั่งใจเย็นๆชิวๆเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้น้องหมาทุกตัวก็เริ่มสงบลงแล้วนะคะ ใจเย็นๆรอเจ้านายเข้าบ้านนะคะ มอคค่าก็นั่งลงคุโรมิมองไม่กระพริบ ลาเต้ก็ไม่หงุดหงิดจินนี่โรบินก็เหมือนเดิมไม่ น้องหมาก็เฝ้ารอเจ้านายเข้าบ้านน่ารักน่ารัก แตงไทยก็ดีใจนะคะ แต่อยู่ข้างใน ไม่ได้อยู่ข้างนอก ตอนนี้เจ้านายก็เสร็จธุระ พร้อมที่จะเข้ามาในบ้านแล้วค่ะ เวลาเจ้านายเปิดประตูเข้าบ้านจินนี่โรบินก็เข้าบ้านก่อน เพราะว่ามอคค่าลาเต้มีอิทธิพลเยอะค่ะ มอคค่าลาเต้คุโรมิก็ดีใจจนออกนอกหน้า โรบินจินนี่ก็เฝ้ารออยู่ค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามพวกเราและรอชมคลิปใหม่ ขอบคุณมากนะคะ